นี่นะครับโอ้โหมาถึงแล้วโรงเตี๊ยม หมูทองคำโอ้โห น้องโอมพามากินที่โรงเตี๊ยมนะคะ
แม่
ครับ วันนี้มาริโอแอนด์โอมนะคะมาที่โรงเตี๊ยมสุดขอบฟ้า โอ้โหโอ้โหควงมีดดาบ โซโลหรือเปล่านะไปดูสิไปฝึกวิทยายุทธกันที่โรงเตี๊ยมดีกว่าไป
เดี๋ยวต่อไปฝึกก่อน
โอ้ข้างในนะคะ เลือกอะไรดีคะคุณพ่อ
ไม่รู้ไม่รู้ถูกกินกาแฟมาแล้ว หาเขาดีนะ
นู่นเด็กๆนั่งตรงนู้นพ่อ
หนึ่งสอง
ใครอ่ะ ช่องสองคนเลยเหรอ
นี่ดูหน้าโอมดิ
มาแล้วค่ะหอมมือลี้
มาแล้ว
นี่นะคะหอมหมื่นลี้
โอ้โห
มาแล้วครับฮ่องเต้
อืมดิน
นี่คือชารสเลิศนะคะ
ต้องเทชาให้ห้อง ให้
หอมหมื่นลี้เดี๋ยวจะเทชาให้กับฮ่องเต้หน่อยนะคะ
ขอลองกินหน่อย ขอกินชาเลย
<laughs> ชาหก
ชาหกไปนิดนึงไม่เป็นไรค่ะ
ขอกินชาหน่อย
ได้เลยเดี๋ยวต้อง
โอ้โห นี่นะคะ
รอให้มันเย็นนิดนึงนะจ๊ะ
มีสี่ถ้วยนะคะ
สี่จอมยุทธถามเต้าไห
สี่จอมยุทธ มีหำเท่าไหคนหนึ่ง <laughs> ฉี่เฉียวหัวคนหนึ่งนะคะ แล้วก็
ฉีเลียลาด
ฉี่เลียราดนะคะ
เรียรา
ข้อตู่แม่
ได้มาแล้วนะคะ เมนูของเราลิ้นจี่โซดา แล้วก็ชา
กะ
หอมหมื่นลี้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 
ชาสีเขียวหัว
ไหนลิ้นจี่
ชาสีเขียว
ลิ้นจี่อยู่
อุ่นๆ
<laughs> ยังไม่ทันกิน
อุ่นๆอุ่นๆอ้าว โหจิบน้ำชาครับ โอ้โหจิบน้ำชา
ไม่เอาแก้วนี้เอาแก้วนี้ดีกว่า
ค่ะ
แก้วนี้เย็นดี
เหมือนรสชาติเหมือน MK ที่ไม่ได้เป็น MK น้ำร้อน
เหมือนชา MK <laughs> พี่โอ
ที่เขาเอามาเสิร์ฟให้อ่ะ
ใช่
แล้วก็เป็นแบบสูตรร้อนอ่ะ
หำเท่าไหไหเท่าหำ
ใครห่ำเท่าไห
คนที่ชอบ
และใครฉี่
ใคร คนที่ชอบหำเท่าไหคนที่ชอบหำเท่าไห คนที่ชอบฉี่เลียราด
ฉี่เลี่ยราดคือใคร
คนที่ชอบฉี่เฉียวหัว
ฉี่เฉียวหัว
วิวฝัน
ไม้วิวสันมีแต่ต้นไม้เนี่ย
นี่นะคะวิวสัน
ต้นไม้ฝัน
มาถึงแล้วครับ
มาแล้วครับจอมยุทธ คนที่สอง โอ้โห แวะทานข้าวนะคะเติมพลัง ดูวิวนะคะนู่น
เราไปเด็ด
โยช้าสิลูก ปิดฝาเร็ว
ตรงพระธาตุผาซ่อนแก้วนะคะ
ช้อนเช็ด
โอ้โห เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่เซเว่น2ชั้นนะคะเนี่ย โอ้โห ที่วัดพระธาตุ
เซเว่นริมผา
ผาซ่อนแก้วนะคะ
ว่าเดินเป็นแถวเลย
เซเว่นริมผา นี่นะคะ ดูวิว เซเว่นนะคะนี่สวยมาก จืด
ปืนนี่มันกล้อง โอมดูมันปืนที่กล้องอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ยไปแล้ว
ไปดูกล้อง กล้องอะไรครับพี่โอ เห็นอะไรไหม
เห็น
เห็นอะไรอ่ะ อ๋อ ต้องหยอดเหรียญก่อนนะ ถึงจะเห็น อ๋อ ตรงนี้ก็มีประตูเข้าออกอีกทางนึงเนี่ย
ใช่
มีขนม
มุมไหนดีเฮ้ยโอมอย่าปีนนะอย่าปีนนะ โอ้โหกินกาแฟเซเว่น วิวพันล้านอะไรเงี้ยครับผม เฮ้ยคนนอนเลยอ่ะรถน่ะ
1,000 บาท ทิ้งห้ามทิ้งขยะ รับ 1,000 บาทห้ามทิ้งขยะ
มันอยากแย่แล้วเนี่ยพ่อโต
พ่อถ้าเราไม่ทิ้งขยะ
ทำงานสนุกตัวเองแล้ว
นี่นะคะ มาดูเดินดูโอ้ตรงวัดพระธาตุมีของขายเยอะเลย
ถ้าเอาซื้อดาบเนี้ย สามดาบเนี้ย
ทำไมดาบเยอะจัง
ปล่อยความเชื่อของมัน ยิงข้างล่าง
ขอดูดาบหน่อย
ไม่โอจะทำอะไรแบบนี้ทำไม เฮ้ยพี่อ้อ ไปดูในที่ตอดหรือช็อตไหนคะเอาเนี่ย
ป่า
แล้วขึ้นไปข้างบน
ป้าเดี๋ยวไปกันครับป่าเดี๋ยวป้าไปชมวัดกันค่ะป่า
แม่พ่อต้องไปที่รถนะ
เฮ้ย
ป้าเดินขึ้นทางนี้ลูกป่าทำดีๆดีๆนะ
นึกว่าพื้นยุบเลย
เดินทีเดียวพื้นยุบ
มันต้องถอดรองเท้าก่อน
อ๋อถอดรองเท้าตรงนี้ก่อนน้องโอมา อ๋อต้องถอดรองเท้าก่อนนะครับเด็กๆมา ได้น้องโอมพาไปดู
พี่โอห้ามโดนลาวา ต้องเดินบนเหล็กอย่างเดียวห้ามโดนตกลาวา ข้างล่าง ข้างล่างคือลาวา
เปรี้ยวๆยังไงก็ไม่รู้
ป่าป้าเดี๋ยวไปกันครับป่าเดี๋ยวป้าไปชมวัดกันค่ะป่า
แล้วขึ้นไปข้างบน
แม่พ่อต้องไปที่รถนะ
เฮ้ยนึกว่าพื้นยุบเลย
ป้าเดินขึ้นทางนี้ลูกป่าทำดีๆดีๆนะ
เดินทีเดียวพื้นยุบ
มันต้องถอดรองเท้าก่อน
อ๋อถอดรองเท้าตรงนี้ก่อนน้องโอมา อ๋อต้องถอดรองเท้าก่อนนะครับเด็กๆมา ได้น้องโอมพาไปดู
พี่โอห้ามโดนลาวา ต้องเดินบนเหล็กอย่างเดียวห้ามโดนตกลาวา ข้างล่าง ข้างล่างคือลาวา
เปรี้ยวๆยังไงก็ไม่รู้
มีคนหยอดเหรียญ10นะคะ
แล้ว